สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกัน แกงบ่าค้อนก้อม ใส่ปลาแห้งเจ้าพ่อแม่พี่น้องมา ลุย อืมใส่ผักละ
เจ้ามาแล้ว เหลือเปลือกไข่ยังไม่ได้ทิ้ง
อ๋อ เนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้
ได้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  เปลือกไข่เหรอ มีเปลือกแต่เปลือกไข่อย่างเดียวใช่ไหม
เออ
งั้นพรุ่งนี้ดีกว่า
เออ
มา แกงบ่าค้อนก้อม เหมาะพ่อแม่พี่น้อง หูจะอีเลยนะ หูดแบบนี้เลย อืม เหมาะ แกงใส่ปลาแห้ง แม่เจ้านางกินพริกบ่ได้ก็บ่ใส่พริกเลยเจ้า ผักละ ใส่ใบชะพูตัว อร่อย ใจหูดเอาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ได้อรรถรส ถ้าปอก ปอกออกมับ มันไม่ได้หูดเจ้าพ่อแม่พี่น้อง คนจังคนเหนือเปิ้นจะญาติจะอี้กัน ที่อื่นเปิ้นจะปอกเปลือกนะเจ้าเนาะ แต่นี่บ่ปอกนะเจ้า ปอกเอาแต่เขียวๆออก ปลาแห้ง ได้ใส่ผักละนี่ตึงบัดลำเลยเจ้า ผักละ ผักละก็คือชะอม ผักบ่าค้อนก้อมก็คือมะรุม ปลาแห้งก็คือปลาย่างนะเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อ่าอ่าอ่า
เหมาะ ถ้าได้ใส่พริกนี่จัดเหมาะเลย นี่แม่เจ้านางบ่กินพริกเจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะเจ้าเน้อ อาหารเพื่อสุขภาพ ใส่เกลือกับผงปรุงรส ใครกินห้าใส่ห้า ใครกินกะปิใส่กะปิ ใส่บะเขือส้มตัวนะเจ้า บ่ได้ใส่บะเขือส้มจะบ่ลำ อืม กินบะค่อนก้อมเนี่ย การขับถ่ายดีเลยแล้ว หมดพักละ ใส่ข่าตะไคร้ กระเทียม หอมแดง เกลือ ไข่มักกะปิใส่กะปิ ไข่มักห้าใส่ห้า อืม อร่อย แซ่บ ใส่ปลาแห้ง อันนี้แม่กล้าเปิ่นปอกมาเฮาหมดแล้วแล้ว เฮาต้องเลยมาปอกเอง อืม เหมาะ ยอดมันน่ะ ยอดมะรุมกับแกงอร่อยอะเจ้า แกงใส่ปลาแห้งเนี่ย ล้ำ ล้ำเหมือนกันเลย เอาลวกกับน้ำพริกกะหล่ำ อืม นี่เปิ่นบ่กินเจ้า เปิ่นกินแหมอย่างอาหาร ไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า